สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันอีกแล้วนะคะ ก็ในคลิปนี้ค่ะ แอดก็ได้รวบรวมแนวทางเลขเด็ดสำนักดังนะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกันเช่นเคยเลย ไม่ว่าจะเป็นผลงานของ @หวังนะคะ คนมีโชค ล็อคพารวยค่ะ ชุดเลขดับก็จะมีดับของป้าแมวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดับ10ดอกแก้ว ดับ10รักแรกพบค่ะ แล้วก็ชุดดับของเวียงพิง แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆเพิ่มเติมอีกมากมายเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันเนาะว่าจะมีสำนักอะไรเพิ่มเติมอีกบ้าง ก่อนอื่นค่ะ ทั้งช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูชุดผลงานของย่าโมออกศึกกันก่อนเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาที่ให้มาเนาะ ก็ชุดสรุปล่างก็เข้าไป2ตัวเลยนะคะ สลากออก 78 ส่วนแนวทางงวดนี้ชุดสรุปล่างของย่าโมออกศึกก็ให้เลข2 เลข4 เลข6 แล้วก็เลข9 ของเขาก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ FC ท่านใดชื่นชอบก็แคปเก็บไว้เป็นข้อมูลได้ แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของ @หวังกันเลยค่ะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่ผ่านมาก็เข้าไปทั้งชุดบนแล้วก็ชุดล่างเลยนะคะ ชุดบนสลากก็ออก 26 ส่วนชุดล่างก็เข้าตัวกลับนะคะ สลากออก 78 ส่วนแนวทางงวดนี้เลขเด่นของ @หวังให้มา3ตัวเหมือนเดิมก็จะมีเลข8 เลข9 แล้วก็เลข0 ตัวเจาะก็จะมี 86 96 06 88 98 แล้วก็ 08 นะคะ ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหม แอดก็ขอบคุณของ @หวังด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่ของคนมีโชคกันเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มานะคะ ก็เข้าไปชุดบนเนาะสลากออก26ค่ะ ส่วนแนวทางงวดนี้นะคะ เลขเด่นของเขาก็จะให้เลข9กับเลข0เรามาดูตัวเจาะเลข9กันก่อนนะคะ ก็จะมี 92 95 98 19 39 49ตัวเจาะเลข0นะคะ ก็จะมี 01 02 06 70 80 แล้วก็ 60 ค่ะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าแนวทางงวดนี้จะเข้าดีเดินดีต่อไหมเนาะ ตัวเลขให้มาก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แอดก็ขอบคุณของคนมีโชคด้วยค่ะเรามาต่อกันที่ของล็อคพารวยกันเลยนะคะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่ผ่านมาของเขาค่ะ ก็เข้าไปอยู่นะคะสำหรับ 78 ค่ะ ข้อมูลชุดล่างเนาะ ส่วนผลงานแนวทางงวดนี้แอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้ว FC ท่านใดที่ชื่นชอบนะคะ ก็มาแคปเก็บไว้เป็นข้อมูลกันได้เลยค่ะ ตัวเลขให้มาก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะคะก็ลองนำไปเทียบชนกับสำนักอื่นก็ได้เนาะ อาจจะได้ตัวเลขที่น้อยลงค่ะ แอดก็ขอบคุณผลงานของล็อคพารวยด้วยนะคะเรามาต่อกันที่ของแอดเอื้อยล่ากันเลยนะคะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่ผ่านมาของเขาก็พลาดไปหลุดไปเช่นเดียวกันนะคะส่วนแนวทางงวดนี้ข้อมูลชุดบนของแอดเอื้อยล่านะคะ เลขเด่นให้เลข2 ตัวเจาะก็จะมีเจาะ3ตัวค่ะ ก็จะมี 692 792 092 2 ตัวบนก็คือ 92 นะคะ ส่วนข้อมูลชุดล่างนะคะ เลขเด่นให้เลข 6 ตัวเจาะก็จะมี 60 65 แล้วก็ 69แอดก็ขอบคุณของแอดเอื้อยล่าด้วยนะคะ ชุดต่อมาค่ะ ก็จะเป็นของแอดเก้นะคะ ชุด110หน่วยบนภาพพื้นหลังสีชมพู อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วที่ให้มานะคะ เลข6ก็เข้าไปหลักร้อยกับหลักหน่วยเนาะ สลากออก626ส่วนแนวทางงวดนี้เด่น110หน่วยบนของเขาให้เลข1เลข2แล้วก็เลข3ต่อมาจะเป็นชุด10หน่วยบนของเขานะคะ อันนี้เป็นแนวทางงวดที่แล้วให้มาเลข6ก็เข้าไปเช่นเดียวกันค่ะ ออกหลักหน่วยนะคะ10หน่วยบนสลากออกเป็นเลข26 ส่วนแนวทางงวดนี้10หน่วยบนของแอดเก้ให้เลข3เลข6เลข4แล้วก็เลข9ก็ของแอดเก้เรามาดูชุดเลขดับกันต่อเลยนะคะถ้า FC ท่านใดไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยเนาะ ก็อันนี้แนวทางงวดที่แล้วนะคะดับบนทุกหลักของแอดเก้ให้เลข4มาสลากออก626ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับบนทุกหลักของแอดเก้ให้เลข3ต่อมาจะเป็นดับล่างทุกหลักของแอดเก้แนวทางงวดที่แล้วให้เลข4มาสลากออก78ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับล่างทุกหลักของแอดเก้ให้เลข2ต่อมาจะเป็นดับล่างนะคะของแอดเก้เหมือนกันเป็นชุดทำมือค่ะ แนวทางงวดที่แล้วให้เลข8มาอันนี้ก็ไม่ผ่านนะคะสลากออก78เลข8ไปออกหลักหน่วย ส่วนแนวทางงวดนี้ชุดดับล่างทำมือของแอดเก้ให้เลข7ใครชื่นชอบผลงานของเขาแอดก็นำมาแบ่งปันให้แล้วขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาดูชุดดับของเวียงพิงกันบ้างนะคะชุดแรกก็จะเป็นดับ110หน่วยบน แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข7มาสลากออก626ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ110หน่วยบนของเวียงพิงให้เลข1ส่วนดับ10หน่วยล่างของเขาแนวทางงวดที่แล้วให้เลข4มาสลากออก78ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ10หน่วยล่างของเวียงพิงให้ตัวเดิมนะคะคือเลข4ต่อมาจะเป็นดับแต้มล่างของเวียงพิงแนวทางงวดที่แล้วให้เลข5มานะคะสลากออก78รวมกันได้เลข5อันนี้ก็ไม่ผ่านนะคะ ส่วนแนวทางงวดนี้ดับแต้มล่างของเวียงพิงให้เลข4ตัวเจาะก็จะมี04 13 22 31 40 59 68 77 86แล้วก็95ค่ะ แอดก็ขอบคุณของเวียงพิงด้วยนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นดับหลักร้อยของมะแมราศีกันย์ แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข0มาสลากออก626นะคะหลักร้อยออกเป็นเลข6ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหลักร้อยของมะแมราศีกันให้เลข7แอดก็ขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยนะคะ เรามาต่อกันที่เลขดับของป้าแมวกันบ้างนะคะชุดแรกจะเป็นดับ10ดอกแก้วค่ะ แนวทางงวดที่แล้วของเขาให้เลข0มาสลากออก626นะคะหลัก10ออกเป็นเลข2ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ10ดอกแก้วของเขาให้เลข3ต่อมาจะเป็นดับ10รักแรกพบนะคะแนวทางงวดที่แล้วให้เลข8มา สลากออก626หลัก10ออกเป็นเลข2ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับ10รักแรกพบของเขาให้เลข1ต่อมาจะเป็นดับหน่วยบนดอกชบานะคะ แนวทางงวดที่แล้วให้เลข9มาสลากออก626นะคะหลักหน่วยออกเป็นเลข6ก็ถือว่าผ่าน ส่วนแนวทางงวดนี้ดับหน่วยบนดอกชบาของเขาให้เลข6ค่ะ FC ท่านใดชื่นชอบของดับป้าแมวอยู่แอดก็รวบรวมมาแบ่งปันให้แล้วนะคะขอบคุณข้อมูลดีๆชุดนี้ด้วยค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาแบ่งปันให้ต้องการข้อมูลสำนักไหนเพิ่มเติมก็สามารถเมนพูดคุยไว้ใต้คลิปได้นะคะเดี๋ยวถ้าแอดเจอแอดจะนำมาแบ่งปันให้เนาะส่วนคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากราบขอบพระคุณค่ะ